สวัสดีค่ะ นางสาวทิติรัตน์เกิดปาดครูกศนตำบลชายนา วันนี้จะมาจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ที่โรงเรียน วัดแก้วสุวรรณ เชิญชมบรรยากาศได้เลยค่ะ
ก็ต้องทำไมเวลาอยู่ในห้องสอบ ข้อสอบที่ไม่ควรกระทำนะคะ ไม่ลอกข้อสอบ ไม่ส่งเสียงดัง ไม่เอาอะไรเข้าไปในห้องสอบอ่า นะคะอันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีใน
ไม่เล่นโทรศัพท์ในห้องสอบ ไม่ดี เลขที่ออกไปเมื่อกี้นี้เลขห้า เลขหกนะครับ อ่า ประพันธ์คำร้อง ครับประพันธ์คำร้องมีอยู่ เอาสาม ครูแก้วอัจฉริยกุล นะครับสลา แต่ว่าเรื่องราวที่นำมาให้วันนี้เป็นเรื่องราวของประวัติความรู้
สีอะไรเนี่ย ชื่อว่าหนูบัวสีชมพูเขาชอบใส่เสื้อสีชมพู ไปเจอหนูบัวสีชมพู แมวเหมียวเห็นมาแมวเหมียวทำไมอ้วนอย่างนี้ แมวอ่ะ ห้าตัวกินแล้วฉันจะกินเธอด้วยหนูบัวสีชมพูฉันกินกุ้งกินหม้อต้มกุ้งกิน เปลี่ยนเลย ไม่ออกไม่ออกเอ๊ะไปตามใครดีล่ะ นี่ช่วยกันแล้วไม่ออกอยู่ที่บ้านลองเปิดดูแม่หมายเลขนะคะ
สองสาม